ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันที่ยายจะมาพูดเรื่อง พระธรรมคำสั่งสอนของพระท่านเบื้องบน ที่ท่านมาสอนยายไว้ยายก็จดเอาไว้นะคะจดไว้อ่านทบทวนของตัวเอง แต่วันนี้ยายจะมา เอาหนังสือสมุดที่จดในพระธรรมที่ท่านมาสอนนี้มาอ่านให้ทุกท่านได้ฟัง จะได้มีบุญโชคดีเหมือนยายนะได้ฟังพระธรรมจากเบื้องบนโดยตรงนะคะพระธรรมที่ท่าน สอนท่านจะสอนง่ายๆให้เราเข้าใจได้รวดเร็วท่านว่าอย่างนี้นะลูกๆทั้งหลายทุกวันนี้มีความสุขกันจริงหรือทุกอย่างล้วนเป็นหน้ากากแห่งความโลภความโกรธความรักความหลงความสุขความดีความชั่วหากพวกเจ้าถอดหน้ากากจากสิ่งที่เป็นไปทางสุขๆทุกๆทางโลกอย่างนี้ออกแล้วจะพบหน้าตาของพวกเจ้า คือหน้าตาอันเดิมของพระเจ้าคือจิตพุทธะเป็นจิตที่ผ่องแผ้วประภัสสร การที่จะเข้าถึงสภาวะพระนิพพานไม่ต้องรอถึงตาย พวกเจ้าก็ทำจิตให้เข้าถึงพระนิพพานได้พระนิพพานอยู่ข้างหน้าของพวกเจ้าแล้วดังนั้นตราบใดที่จิตของเจ้ายังติดในร่างกายตราบนั้นจิตของพวกเจ้าก็ยังไม่หมดสิ้นจากกิเลสเพราะฉะนั้นจงตั้งใจกำลังใจไว้ว่าจะเข้าพระนิพพานสถานเดียวก็พอดีเยี่ยมสุดยอดแล้วเป็นทั้งปัญญาบารมีและอธิษฐานบารมี บำเพ็ญเพื่อพระนิพพานก็จงใช้วิปัสสนาญาณมองให้เห็นว่าโลกนี้ทั้งโลกมีแต่ความแปรปรวนเป็นทุกข์มีความสูญสลาย ตัวจากร่างกายเราเจ็บป่วยทุกวันนั่นแปลว่าร่างกายมันจะสลายกลับเป็นธาตุสี่ดังเดิมขันธ์ห้าเขา ขันธ์ห้าเราทุกสิ่งทุกอย่างในทั่วโลกจักรวาลจะเป็นเหล็กไหลจะเป็นเหล็ก เป็นของแข็งของอ่อนของนิ่มมันก็แตกสลายกันหมด ดูตัวอย่างสะพานเหล็ก ดูไปดูมาไม่กี่ปีก็เกิดเป็นสนิมแล้วก็ผุพังและร่างกายเราไม่ใช่เหล็กมันจะไม่ผุพังได้อย่างไรจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ ไม่มีที่ไหนเป็นสุขจริงเท่าพระนิพพานจงคิดว่าการปฏิบัติธรรมเป็นของง่ายมากไม่ต้องหนักไม่ต้องแบกต้องหาเหมือนไปหาเงินหาทองเลี้ยงชีวิตอยู่ที่จิตดีคิดดีให้เห็นว่าความเป็นจริงของร่างกายเท่านั้นทำแบบง่ายๆถ้าทำแบบยากก็จะถึงช้าทำแบบไม่ง่ายๆสบายก็จะถึงทำรวดเร็วทำง่ายๆแต่ทำให้จริงจังจงเอาจิตแยกจากกาย ชีวิตไม่เที่ยงแท้จะอะไรกันแน่กับชีวิตความดับสิ้นเชิงก็จะดับก็คือดับจากร่างกายขันธ์ห้าเราขันธ์ห้าเขา นามคือความคิดความรู้สึกความจำทั้งหลายแหล่ตัดทิ้งออกไปจากใจให้สิ้นเชิง ความดับอย่างสิ้นเชิงก็จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารการดับรูปกายดับจากจิตใจนั่นเองนะนามคือความคิดความจำความรู้สึกทางกายทางประสาทมีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจสมองสมองคือวิญญาณเป็นความจำความรู้สึกประสาททั้งห้านั้นการบำเพ็ญธรรมถึงแก่นอนุตตรธรรมแก่นโลกุตตรธรรมให้เห็นว่าโลกนี้เป็นสิ่งที่โสมมที่สุดในมหาจักรวาลสรรพสิ่งที่เลวร้ายล้วนเกิดจากโลกนี้แดนนี้ทั้งนั้นเกิดมาในโลกก็มาหลงงมงายวนเวียนว่ายในโลกิยะธรรม คือลาภยศสรรเสริญเจริญสุขในโลกีมั่วกันไปมั่วกันมา มาวันนี้ให้รู้หนทางกลับแล้วก็จงก้าวไปให้ถึงแหล่งเดิมคือจิต พุทธประภัสสรอันเดิมนะลูกรักทั้งหลายเกิดเป็นมนุษย์มีคุณค่าตรงที่ได้รู้ทุกข์ในกายให้เห็นทุกข์ของสัตว์โลกจริงได้ใช้เวรกรรมหมดสิ้นเร็วกว่าเทพพรหม นี่ความดีของความเป็นคนนะและอีกอย่างทำจิตว่างจากขันธ์ห้าซึ่งเป็นของกิเลสให้ถึงพระนิพพานได้กันทุกคนชีวิตคือความฝันถ้ายังไม่ตื่นจากความฝันเมื่อไหร่จะถึงธรรมตื่นเถิดทั้งโลกทั้งสามโลกจงพิจารณาสำนึกถึงบาปกรรมอดีตชาติอย่าหลงยึดติดว่าดีพวกเธอจงอยู่เส้นกลางจิตไม่แส่สายไปทางดีทางชั่วขันธ์ห้าเจ้าสกปรกเหม็นเน่ามีแต่เกิดแก่เจ็บตายขันธ์ทิพย์ของเทพพรหมก็มีความเป็นสุขชั่วคราวแต่ว่าไม่จริงแท้แน่นอนสิ่งที่เที่ยงแท้คือธรรมกายหรือกายพระนิพพานธรรมกายหรือคือกายพระนิพพานเป็นของจริงแท้เป็นของ จิตเดิมของเราคือจิตพุทธนิพพานไม่มีขันธ์ปลอมของขันธ์ทิพย์ของ เทวดาขันธ์ทิพย์เทพพรหมมันเป็นของปลอมทั้งสิ้นขันธ์ทิพย์ของคนสัตว์ของผีของสัตว์นรกก็ขันธ์ทิพย์ขันธ์ปลอมทั้งสิ้นขันธ์ปลอมที่มันไม่ละเอียดเท่าขันธ์ของเทวดาพรหมนะขันธ์ของสัตว์นรก ขันธ์ของผีทั้งหลายขันธ์คนนั่นก็เป็นขันธ์ปลอมเป็นของแปลกปลอมเป็นของยุ่ยสลายพระนิพพานเป็นของจริงแท้ไม่มีวันจบสิ้นที่จะบรรยายความสุขอิสระสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการเมื่อปรารถนานิพพานมีบุพกรรมคือกรรมดีงามย่อมถึงนิพพานอย่าหวังชาติหน้าถ้าหวังก็อาจจะได้มาเกิดอีกอย่าไปหวังนู่นหนังชาติหน้าอีก10 ชาติหรือชาตินู่นพระศรีอริยเมตไตรอันนั้นก็นานเกินไปหวังชาตินี้ได้ทันทีจะมาเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรก็ยังได้ถ้าหวังพระนิพพานชาตินี้ พระนิพพานเป็นทิพย์สูงสุดมีจิตทิพย์กายทิพย์วิมานทิพย์ความรู้ก็เป็นทิพย์มีฤทธิ์มีอภิญญาสมาบัติที่จะช่วยเทพพรหมจะช่วยคนทั้งโลกก็ยังได้ให้เห็นธรรมะได้ มนุษย์โลกนี้โปรดยากที่สุดท่านว่าอย่างนี้นะมนุษย์ในโลกนี้โปรดยากที่สุดคนที่เข้าใจธรรมะถูกต้องมีน้อยมากมนุษย์โลกอื่นนั้นมีบุญบารมีมากกว่าโลกนี้มีกายเป็นทิพย์มีความสุขมากกว่าโลกนี้ฟังธรรมะครั้งเดียวก็เข้าใจเหมือนโลกอื่นที่ฟังธรรมะ มหาสติปัฏฐานสูตรแป๊บเดียวก็เป็นอรหัตผลกันหมด แต่โลกนี้ฟังยังไงมหาสติปัฏฐานสูตรฟังทั้งตลอดชีวิตก็ยังไม่เข้าใจว่าธรรมะที่แท้จริงคืออะไรมนุษย์โลกนี้ลงนรกกันมากมายเพราะผิดศีลห้าขาดคุณธรรมทางประจำจิตมุ่งแต่ทำมาหากินสะสมเงินอย่างเดียวจิตมัวหมองวุ่นวายแต่ทางโลกเทพพรหมเบื้องบนวิ่งวุ่นสงสารคนตายแล้วตกนรกนานนักที่จะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งอุปกิเลส10อย่างนี้ย่อลงมาให้เป็นอย่างเดียวคืออย่าสนใจเรื่องของชาวบ้านอย่าสนใจจริยาคนอื่นอย่าเพ่งโทษผู้อื่นไม่ต้องยกตนข่มท่านไม่โอ้อวดไม่กดขี่หรืออวดตัวเองนะถ้ายกตัวเองข่มผู้อื่นก็ถือว่าเป็นกิเลสเวลาของเราเหลือน้อยเต็มที่ร่างกายไม่มีประโยชน์ทรัพย์สินสมบัติไม่มีประโยชน์ของทุกอย่างในโลกนี้สูญสิ้นฉิบหายหมดเป็นอนัตตาผู้ที่ฉลาดก็ทำทรัพย์สินของเราให้เป็นบุญกุศลเช่นใส่บาตรพระสร้างพระพุทธบูชาสร้างวิหารทานให้ทรัพย์แก่คนยากจนถ้าเปลี่ยนเป็นของเป็นบุญกุศลก็ยังจะมีโลกหน้าเป็นที่อยู่อาศัยสร้างวัดวาก็จะมีวิมานแก้ววิมานทองเป็นที่อยู่บนสวรรค์ชั้นพรหมหรือนิพพานของทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่ของจริงเป็นของปลอมของชั่วคราวแล้วก็สลายเป็นอากาศธาตุว่างเปล่าในที่สุดเจ้าจงทำจิตใจของเจ้าให้สะอาดแจ่มใสเบิกบานเป็นอิสรภาพเสรีพระจิตของเจ้าจะไม่เป็นทาสของกิเลสตัณหาจิตของเจ้าจะสดชื่นเหมือนดอกไม้ยามเช้ามีกลิ่นหอมเพราะไม่ติดใจในร่างกายของเราเองหรือทรัพย์สมบัติใดๆในโลกเงินทองแต่ละบาทเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์สร้างบุญกุศลมีวิหารทานสังฆทานธรรมทานและทานแก่คนสัตว์ผู้ยากไร้งานพระศาสนาเป็นงานยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเป็นงานบุญกุศลไม่ใช่งานเล็กน้อยเจ้าต้องทำจิตใจของเจ้าให้เข้มแข็งเบิกบานมีสัจจะมีวิริยะทำด้วยกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาคนที่อยู่ในวงการของธรรมะด้วยกันต้องเข้าใจกันไม่ขัดแย้งกันจงทำจิตให้กว้างขวางแผ่เมตตาให้ทุกคน อย่าสนใจใครเขาจะพูดอะไรถ้าใครไม่เชื่อศรัทธาก็ปล่อยเข้าไปก่อนถ้าใครไม่ดีก็อย่าเอาใจไปใส่ของไม่ดีทำจิตวางเฉยเหมือนเดินผ่านไปอย่าได้ประมาทพระ รัตนตรัยเป็นอันขาดเทพพรหมที่เป็นพระอริยเจ้าท่านยังคงสอดส่องดูแลพระศาสนาดูแลจิตของคนที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงใจท่านจะโปรดคนด้วยการประทับทรงก็มีมากด้วยการประคับประคองจิตใจช่วยให้เดินถูกทาง ก็มีจิตเราเป็นกำลังใหญ่ที่จะเอาชนะกิเลส วิธีตัดขันธ์ห้าก็สลัดตัดทิ้งกายที่เป็นของหนักของปลอมของเหม็นเน่าออกจากจิตใจที่เป็นของจริงของเบา ของ จิตพุทธประภัสสรของเจ้ายังมีอยู่จริงอยู่ในร่างกายของเจ้าทุกคน ต้นไม้เล็กๆเจ้ารดน้ำทุกวันเจ้ายังไม่เห็นผลแต่ที่จริงแล้วต้นไม้เล็กๆนั้นมันเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน โดยที่เจ้าไม่รู้ตัวการปฏิบัติธรรมก็เช่นกันเพียรขยันทำบุญทุกขณะจิตผลแห่งความสุขพ้นทุกข์ก็จะเข้ามาถึงเจ้าโดยที่เจ้าไม่รู้ตัวเช่นต้นไม้ที่ออกดอกและผลออกผลนั้นผู้ที่ฝึกมโนยิทธิได้สัมผัสพระนิพพานแล้วให้ยกจิตไปกราบเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาพุทธเจ้าให้มากๆไปบ่อยๆจิตเจ้าจะสะอาดจิตเจ้าจะเข้าถึงอริยมรรคอริยผลเป็นอริยบุคคลได้ง่ายจิตที่แยกออกจากกายเต็มกำลังขอพระบารมีพุทธเจ้าให้ลูกได้สัมผัสเต็มกำลังจิตด้วยเถิดมโนยิทธินั้นเต็มกำลังนั้นทำได้ตลอดเวลาจิตคิดว่าเต็มมันก็เต็มจิตคิดว่าสงสัยจิตก็ตกไปไม่ไหวเอาจิตเต็มกำลังเข้าไปกราบขอประทานพุทธานุญาตเข้าไปอยู่ในพระกายนิพพานหรือในกายธรรมกายทิพย์จิตทิพย์ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ง่ายๆไม่ยากเพราะพระเจ้าท่านประทานอนุญาตให้แล้วจิตสะอาดพุทธองค์ท่านก็จะประทานอนุญาตให้ลูกเข้าไปอยู่ในกายที่พระพุทธเจ้าด้วย มโนยิทธิเต็มกำลังทำได้ทั้งที่ลืมตายืนเดินนั่งขับรถอยู่ก็ทำได้คุยกันอยู่ก็ทำได้ให้เต็มได้เหมือนกันเท่านี้นะคะขอความสุขสวัสดีมีแด่ท่านผู้ฟังด้วยอริยทรัพย์ภายนอกภายในเข้าถึงพระนิพพานกันทุกท่านเทอญสาธุ